สวัสดีค่ะทุกคนกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้ะพี่น้อง แลงนี้เขาว่าเขาสิต้มหัวปลาจ้ะหัวปลาโดราโดแล้วจ้ะนี่ นี่ ส่วนตัวส่วนตัวมันนี่เขาตัดอัดแข็งไว้ค่ะไว้ทอดให้ฝรั่งเนาะจ้ะเพราะฝรั่งบ่กินหัวเด้พี่น้อง สามีนี่ สามีฝรั่งข่อยนี่พ่อใหญ่ฝรั่งข่อยแล้วบ่กินหัวปลาเด้มีแต่ตัดออกสิแล้วแล้วเอามาต้ม แต่ว่าส่วนตัวนั่นเอาไว้ทอดให้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ มาลุยกันเลยจ้าว่าที่ว่าสิต้มสูตรกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่เป็นแบบใดเนาะจ้าง่ายๆบ้านๆเท่านี้ละค่ะน้ำเดือดแล้วจ้า ต้มแบบอีสานบ้านเท่าละค่ะตะไคร้ใบบักกูดพริกสามเม็ดจ้ะ เพราะว่า ห้าเจเดนอยากสดน้ำน้ำสะดอก ห้าเด็กหน่อยอยากสดน้ำน้ำก็เลยเห็ดบ่เผ็ด เดี๋ยวเขาจะค่อยตำเอ่อ คนแก้วจำเอา ใส่หัวปลาลงไปจ้ะ ต้มสุ่มใส่น้ำบักนาวนี่แล้วเราก็สิใส่ผักไข่แยงจักหน่อย ใส่หลายมันก็สิฉุนเยอะลูกกินน้ำบ่ได้ ต้มหัวปลามีเนื้อน้ำแน่เพื่อเด็กหน่อยกินนะจ๊ะ เกลือชูรสน้ำปลา ขาดบ่ได้ เติมรสดีได้จักหน่อยเพิ่มรสชาตินัวนี่จักหน่อยนะจ๊ะ บางพื้นที่ก็สิบ่ใส่ ตามความชอบเลยค่ะ ชูรสจ้ะ แล้วก็จะมีเกลือ เพิ่มความนัวของน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ น้ำมะนาวเดี๋ยวตอนปิดหม้อเดี๋ยวค่อยใส่ น้ำมะนาวค่อยใส่ทีหลังจ้ะปิดฝาจ้า ผักขะแยงแห้งจ้ะพี่น้อง ซื้อมาติดไว้เนาะค่ะแล้วก็เอาตากไว้ให้มันแห้งจังซี่ล่ะค่ะเฮาสิใส่จักกับเนาะค่ะเพิ่มความหอมจ้ะ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะทุกคน ต้นหอมผักชีจะไปใส่ อุบหนาทีหลังเลยซิมรสก่อนนะจ้าว่านัวหรือยัง ถ้านัวเดี๋ยวจะไปเติมน้ำบักนาวจ้ะ ปิดเตา หอมผักแห้งแห้ง ว้ายนัวแล้วพี่น้อง อืม ความนัวได้แล้ว ความนัวได้แล้วความนัว ปิดเตาเลยจ้ะแบบนี้ จะใส่ความเปรี้ยว ของน้ำบักนาวลงไปจ้ะ บ่มีบกกอกพี่น้องไปเบิ่งบกกอกอยู่ร้าน ร้านเอเชียเขาเหมาไปเบิดก่อนมีหาแพ็คเขาเหมาไปเบิดก่อนจะไปบ่ทันเขาซ้ำบ่ซั่นก็ได้ต้มใส่บกกอกแต่ว่าต้มใส่น้ำบักนาวนี่ก็แซ่บคักคือกันน้ำขาวสุกงอก อืมแซ่บ สุ่มนัวพอดี ความเปรี้ยวได้แล้วทีนี้เราก็จะตบท้ายด้วยต้นหอมใบหอมผักชีไทยจ้ะ เห็นว่าพี่น้องตาแซ่บปะจ้ะ วันนี้มีสองเมนูนะจ้ะสิก้อยปลาน้ำจ้ะ เรียบร้อยจ้ะทุกคนนี่ ต้มหัวปลาโดราโดปุ่นว้ายน้ำขาวสุกงอกปุ่น สดร้อนๆจ้ะ โอเคแล้วบัดนี้เดี๋ยวไปก้อยปลากันต่อค่ะไว้เขาสิก้อยปลาอีกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ไปชมกันเลยจ้า ต้มหัวปลา มาก้อยปลากันเลยจ้าบัดนี้พี่น้องปลาที่เขาได้มาจาก ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะนี่ ปลาอลาสก้าซีลักเนาะค่ะ แพ็คหนึ่งลดราคาพี่น้องสามออยกว่าจ้ะสามยูโรกว่าเนาะพอซื้อกินจ้ะเขาลดราคานี่ได้สองตอนปลาสดๆจ้ะเขาสิก้อยกินแบบดิบสดเลยเนาะจ้ะเนาะบ่เอาไปเอ็นอุ่น บ่เอาไปเอ็นเฮ็ดสุกว่าซั่นเพราะเขาอยากกินแบบก้อยปลาดิบๆนะนี่ ปลาอลาสก้าจ้ะก้อยนี่แซ่บขนาดเด้อค่ะพี่น้อง เคยเฮ็ดกินอยู่จ้ะเฮ็ดกินประจำหลายเทื่ออยู่ชูรสลงไปจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือเกลือน้ำเนี่ย นิดหน่อย คันลาบมันก้อยขาดบ่ได้ก็คือข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาว อืมหอมแล้วปะเนี่ย <coughs> ถ้าพี่น้องบ่ทานดิบเอาไป คั่วแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยเฮ็ดเป็นลาบปลาสดก็ได้จ้ะ แต่นี่เขาอยากกินแบบนี้เนาะเพราะว่าเขาต้มปลาเนี่ย ปลาจะแซ่บขนาด <coughs> หอมห่วยๆจ้ะ ชิมรส อืม ขาดเปรี้ยว ความนัวเดี๋ยวแล้วจ้ะ ต้องออกรสจัดจักหน่อย ปาดมาแซ่บแต่พี่น้อง <coughs> ก้อยปลาอลาสก้า ผักจ้ะสะระแหน่ต้นหอมผักชีลงไปจ้ะหัวหอมแดง ใส่ผักใส่หยังเนี่ยไปเลย หอมทะลุจอว่าพี่น้องหอมข้าวคั่วพริกป่น อืมมันนี่ สองเมนูเด็ดจ้ะ ก้อยปลาต้มปลาอยู่ต่างแดน เด้อพี่น้องเด้อทำกันเด้อ ซอยหอมใส่อีกก่อน มากินหอมแดง อืม ความซึ้งจ้ะ จะเสียบ่พี่น้องพุ่น ก้อยปลาอลาสก้าสองชิ้นนี่เขาเอามาปักปักปัก สับให้มันมุน เรียบร้อยจ้าทุกคนมากินนำกันเด้อค่ะ ก้อยปลา สวัสดีค่ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้ะพี่น้องมาค่ะกินของกันค่ะต้มปลาก้อยปลาจ้ะเฮ้ยเมนูวันหยุดแซ่บๆจ้ะ ข้าวเหนียว เออเอาใส่กะติกกันคือมันบ่บ่แห้งพอใส่อันก้องเขา ข้าวเหนียวหนึ่งใส่กะติก ใส่อันกะติกข้าวนี่มันเหนียวเอ้ยมันแห้ง มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ ลูกเต้าเขาก็บ่ทันได้หิวนำดอก เจ้าก็สิออกมากินว่าซั่น กล้วยนี่กวนหมูเลยนี่กล้วยปลา อืม โหระพาผักสด ผักน้องเลือด สดน้ำก่อน อืมนี่ไงเนาะ ก้อยปลาอลาสก้าจ้ะ บ่คาวเลยค่ะพี่น้องเนื้อนุ่มดีจ้ะ เนื้อนุ่มดี ใส่ผักกันยังแหบก่อน ตักมาหัวหนึ่ง ผักอีเลิศ ผักกูเลิศ ตุ่มใส่เลิศ อืม นึกเอาพริกหน่วยมาแกมตัวละ เอาพริกหน่วยก่อน มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจริญอาหารนำกันจ้ะ ยามใดก็มากินให้เบิ่ง เนื้อปลาหวานนุ่มดี ก้อยดิบแซ่บ อืม แซ่บ โหระพา หัวปลานี่คือสิแซ่บดังที่ปุดพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาสดลองคอสิ อืม กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานบาดต่อจ้ะ อืม ขอบคุณเลิศงามนะ มาสิอีมันคือแซ่บแต่ละบัดนี้ อีกจะคำค่ะ แซ่บ อืม โอ้ยแซ่บ เจริญอาหารค่ะมื้อนี้แซ่บ ไปเลยจ้ะทุกคนกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าว่าสิมีมีอันเมนูใดมาเฮ็ดให้อยู่ให้กินบ่ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง จากต่างแดนจ้ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany เนาะจ้ะเนาะไปเลยค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า